เมื่อพูดถึงผักชี หลายๆคนคิดถึงผักชีโรยหน้า แต่ผักชีไม่ได้มีดีแค่โรยหน้าอาหารให้สวยงามเท่านั้นนะคะ ผักชียังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประโยชน์ของผักชีกันค่ะ ประโยชน์ของผักชี ข้อ 1 ในผักชีมีวิตามิน A สูง ช่วยในการบำรุงสายตา ข้อ 2 การกินผักชีช่วยในการป้องกันโรคหวัด ข้อ 3 กินผักชีช่วยแก้กระหายน้ำ ข้อ 4 ในผักชีมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ข้อ 5 ช่วยต้านแบคทีเรียและเชื้อรา ข้อ 6 การกินผักชีช่วยในระบบย่อยอาหาร ทำให้การย่อยอาหารเป็นไปได้ดีขึ้น ข้อ 7 กินผักชีช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร นอกจากนี้การกินผักชียังช่วยในเรื่องของการแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยค่ะ ในผลของผักชียังช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด และยังช่วยในการควบคุมความดันโลหิตได้ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าการกินผักชีให้ประโยชน์กับร่างกายมากมายเลยนะคะ ต้นผักชีมีประโยชน์ทั้งใบ ลำต้น ผล ราก เรียกได้ว่ามีประโยชน์ทุกส่วนของต้นผักชีเลย แต่ถึงแม้ผักชีจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ไม่ควรกินมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการกินผักชีมากเกินไปอาจจะทำให้มีกลิ่นตัวแรง มีอาการตาลาย แล้วก็อาจจะลืมง่ายได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ